ซึ่งกำหนดการเนี่ย หกโมงเช้านะคะ ก็จะเปิดจุดบริการภัตตาหาร บริการทั้งพระทั้งโยมนะคะก็ไปรับอาหารได้ค่ะ
อืม
ในช่วง เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย เป็นช่วงเวลาของการเปิดลงทะเบียนให้กับคณะพระสังฆาธิการ ภาคสาย เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะ และเมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ก็เป็นช่วงพักกลางวัน สาธุชน ผู้นำรถ ผู้นำบุญค่ะ ก็สามารถนำคูปองที่ได้รับจากการลงทะเบียนรถไปรับอาหารได้ที่จุดบริการอาหาร
ครับ
ใกล้จุดพื้นที่นั่งของท่านซึ่งมีหลายจุดเลยทั้งในสภาและวิหารคตนะคะ
อืม
บางท่านถามว่า เอ๊ะ ไม่ได้เบิกค่ารถ
ครับ
ไม่ได้ลงทะเบียนรถ รับอาหารอย่างไรก็ไปรับได้ที่จุดบริการเช่นกันนะคะ
อา อ๋อครับ
จะรับเป็นกลุ่มหรือรับรายบุคคลก็ได้ ถ้ารับเป็นกลุ่มก็จะรวดเร็วขึ้นซึ่งตอนบ่ายค่ะ
อา ครับ
ก็จะมีกิจกรรมการฟังคณะสงฆ์ท่านสัมมนานะคะสัมมนาเพื่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็จะมีการถ่ายทอดภาพและเสียงจากห้องแก้วสารพัดนึกสอง ส่วนภาคเย็นค่ะ ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะของทุกพื้นที่ค่ะ
ครับ
ต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะเคลื่อนตัวเองจากสภาไปที่วิหารคตนะคะ เพื่อเตรียมเข้าสู่ลานธรรมในการประกอบพิธีถวายมหาสังฆทาน ก่อนที่ท่านจะเคลื่อนตัวเข้าไปที่ลานธรรมเนี่ยต้องนัดแนะกันให้ดีนะคะ
ครับ
เสร็จพิธีเราจะ
พบที่ไหน
พบกันที่ไหนนัดกันให้เรียบร้อยว่าเราจะมาเจอกันที่เสาไหนของวิหารคต
อ้อ ครับ
จุดไหนของสภา แล้วพิธีกรรมเนี่ยถวายสังฆทานเราก็จะเริ่มในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำหนดการคร่าวๆ พิธีกรรมเราจะเสร็จในเวลา
ครับ
สิบเก้านาฬิกาค่ะก็จะเดินทางไปยังลานจอดรถของแต่ละท่าน
อืม กลับ